เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 55 ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดไม่เป็นประโยค โจทย์ถามว่าเป็นประโยคหรือไม่เป็นประโยคเนี่ยน้องอย่าลืมว่าประโยคหนึ่งประโยคจะต้องมีภาคประธานและภาคแสดงอยู่ ถ้าส่วนไหนที่ไม่มีภาคแสดง ข้อนั้นก็จะไม่เป็นประโยค ข้อที่เขามักจะเอามาหลอกเนี่ยก็คือข้อที่ภาคประธาน ยาวๆ แล้วก็ขยายภาคประธานเยอะๆ แต่ไม่มีภาคแสดง มาอาหารที่มีห้องใต้ดิน อาคารขอโทษค่ะ อาคารที่มีห้องใต้ดิน หรือที่จอดรถติดกับตัวอาคาร น้องจะเห็นว่าตั้งแต่ที่มีห้องใต้ดินหรือที่จอดรถติดกับตัวอาคารอันเนี้ย มันคือการขยายอาคาร แต่มันอะไม่มีภาคแสดงเลย เพราะฉะนั้นส่วนเนี้ยไม่ใช่ประโยค ต้องระวังอย่าให้มีควันรถรั่วเข้าตัวอาคาร ก็เข้าใจได้เป็นภาคประธาน เป็นภาคแสดงเนาะ ควรมีการระบายอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ อุปกรณ์ เครื่องเรือน เครื่องมือ เครื่องใช้ในอาคาร อันนี้คือคำนามทั้งหมดและเป็นแค่ส่วนประธาน ไม่ได้บอกภาคแสดง ต้องสำรวจดูว่าปล่อยสารพิษ เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์บ้างหรือไม่ แสดงว่าส่วนที่ไม่เป็นประโยคคือส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 4 ที่จะบอกว่า แม้ว่ามันจะดูเหมือนส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 5 เนี่ย ดูเป็นการที่พูดขึ้นมาแบบไม่มีอะไรเลยอะ่ะ มันเหมือนจะไม่มีประธานอะแต่ส่วนนี้เนี่ยน้องพูดแล้วน้องก็ยังเข้าใจนะ ถ้าอยู่ดีน้องไปพูดว่า ต้องระวังอย่าให้มีควันรถรั่วเข้าตัวอาคาร คนก็ฟังน้องเข้าใจนะ แต่ถ้าน้องไปพูดว่า อุปกรณ์เครื่องเรือนเครื่องมือเครื่องใช้ในอาคาร คือคนก็จะแบบแล้วยังไงต่อ คือมันขาด มันเหมือนจะขาดประธานเนี่ย มันยังโอเคมากกว่าการที่มีแค่ประธานแล้วไม่มีภาคแสดงเลย สรุป ข้อใดไม่เป็นประโยค คือข้อที่มีภาคประธาน แต่ว่าไม่มีภาคแสดง แล้วช้อยที่มาจะหลอกเนี่ยคือภาคประธานยาวๆเยอะๆ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ดี เช่นอย่างนี้ อาคาร แล้วก็ขยายมายาวมาก แต่ก็ไม่บอกว่าทำอะไร หรือว่าอันนี้คือภาคประธานล้วนๆ ยาวมาก แต่ว่าไม่มีภาคแสดงนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย